สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู รถเล็กเจาะบ่อครับ เขาเจาะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้กำลัง ไล่น้ำอยู่ ล้างบ่อ เป่าบ่อนะครับ ตอนเจาะผมมาดูไม่ทันนะครับ เสร็จแล้วอ่ะ เหมือนถ้าจะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วไงนะ
ปันหลุด จะดูดปันขึ้น
นึกว่าเสร็จแล้ว
พัก แข็ง
เจอหินแล้วไง
หินเขียวอะไร หินเขียวมันทิ้งทุ่งท้องอ่ะ
อันนี้ตอกบ่อเท่าไหร่นะ
นี่15,000นะ
ลงไปกี่เมตรนะ
นี่เพิ่งลงมาแค่12 เมตรเอง เยอะของดี เนี่ยไปต่อไหนหลังบ้านนะ
เอออยากเจาะอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
แข็งอย่างนี้ได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ตาอะไรเจาะอยู่บ่อนึงเนี่ยแถวๆนั้นแหละเห็นมี
ตะอึ่งอ่ะ
เออรถใหญ่เจาะไม่ใช่เลย
ใช่รถใหญ่มาเจาะ
ตั้งแต่60 เมตรได้แล้วนะ
อันนั้น60ใช่ได้60 12มั้ง62
เป็นรอยอย่างกับพระ สมเด็จ
เป็นไง
หลวงพ่อหิน
คาดว่า
<laughs> สมเด็จ
หลวงพ่อหิน
หลวงพ่อหิน
อ้าว
วัดหนองน้ำเขียว
เดี๋ยว
<laughs>
โอ้ตัวนี้เลยอ่ะ
รุ่นนี้ยิงไม่เข้าโอเค
เข้าอยู่แล้วต้องย้ายต้องนั่นนะ
เดี๋ยวจะลงแต่เม็ดผมมันหลุดไปสอง
ต้องครับ
ซี่
อืม โอ้
ผมมีหัวเพิ่งเปลี่ยน
มีไอ้นี่ไหมนะมีสำรองไหมนะ
มี
กำลังจะไปหนองไผ่ หมอโทรมาอีกแล้วโอ้ยเหนื่อย
ทำอะไรกันน้องไผ่
แล้วไอ้ที่ตรวจไอ้ คิวตรวจ ATK ของเด็ก
ATK
วันนี้
ใส่น้องว่าง ไม่รู้ว่ะน่าจะขึ้นนะมันดูดหัวนั้นลงไปจุ่มก่อน
ยังแต่ยังไม่ทะลุใช่ไหม
ยังมันเริ่มมีน้ำแล้วล่ะน้ำมันเริ่มมีเนี่ย
อืม
สู้ต่อ
สู้ต่อ
ต้องอย่างนั้น
มันเริ่มมีน้ำเราจะสู้ต่อ
แต่มันก็ยังออก
เดี๋ยวไปมีสักแป๊บก่อน
ยังไม่
เอาอะไรป่ะ
ผมไม่มาจากหมู่6กับหมู่4มั้ง เต็มที่กับนิ้วครึ่ง
อืม
เนื้อ
ครับ
กระบะแป๊บนึงเดี๋ยวพาไป
ฮะ
รถมอเตอร์ไซค์ เบรกติด ไปหนองไผ่
แจรถอ่ะนาย แจรถ
อยู่ในรถ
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 ไปแป๊บเดียว
ครับ
ใช้เป็นระบบน้ำวนเอานะครับ รถเล็กครับ ใช้ระบบน้ำวน อันนี้ ราคา 15,000 กันทรุดหน้า6ลงใบหน้า4นะครับข้างใน ตอนนี้ ช่างกำลังกินข้าวครับ
ว่ามันคิดค่าเท่าไหร่คิดยังไง ค่าเพจมันคิดยังไง พอดีเห็นพอดีสร้างเพจขึ้นมาพอเราจะรีวิวพอใจนี่หน่อยมันจะเก็บตังค์แล้ว
อ๋อสร้างเพจเหรอไอ
ทำ Facebook อ่ะ
เอ็น ไอสมันคิดเป็นเดือนเนี่ย
หืม เดือนละ
ไอ้มันคิดเป็นเดือนไม่ใช่เหรอไม่รู้อะ
มันบอกว่าจะให้เราเสียตังค์มัน
สร้างเพจอะเสียตังค์ใช่สร้างเพจอะเสียตังค์อยู่แล้ว
จะจ่ายตังค์ช่องทางไหนก็เลยอยากว่ามันแพงไหมนะก็เลยวันเข้าไปแล้วมัน แต่เราไม่รู้
มันเป็นรายเดือนอะ เป็นรายเดือนมั้งเดือนละหรือไงเนี่ยแหละ นี่ใช้เครื่องยันม่านะครับ แล้วใช้แรงคน โน้มถ่วงนะ ฝากถึงพี่สันคนโก้กับพี่เอสายทำมาหากินด้วยนะครับ มี FC ทางนครสวรรค์อำเภอแม่วงนะครับ ถามถึงนะครับ อยากให้มา รีวิว รถ ตอกบ่อให้เขาหน่อยนะครับ ฝากถึงพี่สันด้วยนะพี่ และพี่เอสายทำมาหากินด้วยนะครับ ใช้ระบบน้ำวนนะครับ ไม่ได้ใช้ ปั๊มไปเครื่องลมใหญ่นะครับ อันนี้ใช้ระบบน้ำวน ใช้เครื่องไลต็อกนะครับ ยันม่านะครับ ไม่ทราบว่ากี่แรงกันเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้เจอชั้นหินนะครับ หินเขียว ครับคลิปนี้ก็ ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องด้วยนะครับ ช่องอ้วนไฮเทคนะฮะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชมนะฮะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ